อันนี้คือการอ้อนก็อู้โอ้โห
ขอตังค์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 
เอาตังค์ไปทำอะไร
ไปซื้อขนม
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
สิบบาทขอ
คนต่อไป
ตังค์
อ้าว อุ้ยเป็นแบงค์ได้ไหมคะ
อยาก ได้
โอเค
อยากพึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย
ขอตังค์
ว้ายว้ายแบงค์แบงค์สีแดง อุ้ย เอาใจเย็น ขอเอามาขออ้อนก่อนอ้อนก่อน
ขอ
ขออะไรครับ
ตังค์
โอ้มาอ้อนมาอ้อนไหนขออ้อนขออ้อนก่อนเดี๋ยวก็อุ้ยหยอดให้อ้อนกับอุ้ก่อน
อืม
อันนี้คืออาการอ้อนเนาะ <laughs> อันนี้คือการอ้อนก็อู้โอ้โหขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ไปไปขอตังค์ใครเอาอ้อนดีๆนะ
ขอตังค์ขอตังค์
ค่ะ
อ่าอ่าอยากอยากสวัสดีครับเอาเงินหน่อยครับ
อ่ะอาม่าว่างแล้ว เอาม่าว่างแล้วอาม่าว่าง
ขอบคุณอาม่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
สมทบทุนให้น้องชอนไปซื้อขนมมาทำ YouTube ครับ ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไปหาจากบอสเร็ว มีเด็กมาขอเงินสปอนเซอร์ไปทำ YouTube ครับ อู้ต้องขอบคุณสวยๆด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องช้างมีตังค์เปล่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอ น้องช้างหลับ
ไปตรงอื่น
อ่าโอเคปะไปหาอากงก่อน
Good morning.
Good morning อากง Good morning
วันนี้
มีคนมาปลุก สวัสดีครับ อากงวันนี้จะมาขอสปอนเซอร์นะครับ น้องชอนจะหาเงินไปทำ YouTube นะครับ
จริงว่าเก่ง
นี่หยิบกางเกงน้องชอนอากงบอกให้หยิบกางเกงกัน โอ้โหยโอ้ยมีแต่แบงค์ใหญ่ โอ้ย
สวัสดีก่อน
ขอบคุณครับผมขอให้อากง สุขภาพแข็งแรงอุ๊ยแบงค์ใหญ่ใส่ไม่ได้ใส่ลำบากใส่ยากมากมากมากขอบคุณครับอากง
ขอบคุณค่ะปะโก
อย่าลืมดู YouTube ของน้องชอนนะคะปากง
เอาไปย่อยไหม
ไม่เอา
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ